สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมโชว์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในประเทศไทย เพราะนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะ 10 นักสู้ของเราได้ รับเงินรางวัล 1 ล้านบาทสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดรไมเออร์ น่าเสียดายครับผู้เข้าแข่งขันของเราคุณกั้งวรกรตกลงจากเวทีแล้วนะครับเรียกว่าแพ้ความเก่งแพ้ความเหนียวของคุณต้นอ้อนะฮะเลยตกลงไปก่อน ตอนนี้เหลือ 10 นักสู้อยู่บนเวทีพร้อมอยู่แล้ว พวกคุณทุกคนเข้าสู่รอบ Quick Round รอบนี้บอกเลยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ยืนกัน 10 คนแบบนี้รอบหนึ่งผมบอกเลย 20,000 บาทถ้าตอบถูกทั้งหมด
รอบที่ไม่อยากเล่นมากที่สุดเวลามาแข่งเพราะว่ามันไวมากแล้วมันคิดไม่ทันแล้วมันกดดันมาก
โอ้โหมันมาครบเลย เวลาก็น้อย
ใช่
หมวดมันก็คนละทางกันหมดเลย
เราเดาทางไม่ออกเลยอะค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ต้องสนใจคนอื่น สนใจคำถามตัวเองพอ คุณหมิวเคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้ว
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าจะเคยอยู่ถึงคนสุดท้ายแต่ว่าก็ยังตื่นเต้นอยู่ดี
อะไรจะเกิดก็ได้คุณใหม่ล่ะ
เหมือนกันความรู้สึกเหมือนกันค่ะคือ ดวงบางทีอาจจะไม่ดีก็ได้วันนี้บางทีเราอาจจะรู้
ที่แบบเราไม่รู้
มันแบบกดดันเหมือนกับว่าเวลาเรามองเนี่ยมันเหมือนมีคนมาเพ่งเราอีกก็ยิ่งแบบเครียดไปกันใหญ่
คุณก็อตจิล่ะ
เครียดค่ะ เพราะว่าเพิ่งนึกได้ว่าลืมปิดเตาแก๊สที่บ้าน
ไม่เกี่ยวเลยไหม
ไม่ได้เครียดเรื่องนั้นหรอคะ
ไม่น่าล่ะผมเลยร่วงหมดเลย
ผมร่วงค่ะกินผงชูรสเยอะด้วยค่ะ
รอบนี้10 วินาที
ได้ค่ะจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
คุณกอล์ฟล่ะครับ
ไม่เตรียมตัวอะไรแล้วค่ะสวดมนต์อย่างเดียวค่ะตอนนี้ค่ะ
โอ้โหใช้เรียกว่า
สิ่งศักดิ์
สิทธิ์เข้าสู้เลย คุณนิวหนวดล่ะ
คือตอนแรกเราตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเห็นโอ้โหทุกคนบอกว่าดูตื่นเต้นน่ะยิ่งพี่หมิวว่าพี่หมิวมาบ่อย แล้วดูออกอาการออกว่าแบบ
ยังตื่นเต้น
นี้แล้วเวลามันน้อยมาก
ในรอบนี้
น้อยเหมือนอายุไขของพี่ใหม่ เหลืออยู่แค่
มาก
9 8 7 6 2
ไม่ได้ไม่ได้นะทำอะไรต้องเกรงใจชุดนิดนึง
เป็นหญิงไทยใจงามนะครับพี่ใหม่
10 วินาทีบอกเลยนะครับเร็วมากเพราะฉะนั้นทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อมถ้าพร้อมเริ่มเล่น Quick Round รอบแรกท่านแรกที่คุณโอเชิญแนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับคณะปตินคำแก้วครับ ประกอบอาชีพวิศวกรครับวิศวกรไฟฟ้า
เป็นวิศวกรไฟฟ้าด้วยเอาล่ะโอ้โหวิศวกรนี่แสดงว่าความรู้ต้องแน่นเลยทีเดียว
ก็จิเขาลืมปิดแก๊สอะค่ะช่วยได้ไหมคะ
ไฟฟ้าครับ
เห็นไหมยังไม่มีคนช่วยคุณเลย
เตาแก๊สกับเตาไฟฟ้าไม่เหมือนกัน
ก็เผื่อว่าเขาจะแบบไปช่วยได้บ้าง
อ๋อ
คุณโอตอนนี้ไม่ต้องไปช่วยใครคุณช่วยตัวเองไว้ก่อนเลยนะตอนนี้ตั้งสติให้ดีคุณเป็นคนแรก10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้ ถูกต้องครับชนะครับ 2,000 บาทสะสมไปแล้วครับตอนนี้ เมื่อสักครู่คุณโอคนต่อไปคุณโอเชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมชื่อชินทัศน์ลุงนิมิตพองกระจรครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพค้าขายตามตลาดนัดครับแล้วก็ขายของออนไลน์ครับ
อ๋อขายของออนไลน์ด้วยขายของตามตลาดนัดด้วย
ครับผม
สินค้าประเภทไหนฮะ
เป็นพวกของเล่นแล้วก็พวกโมเดลต่างๆครับ
อ๋อของเล่นกับโมเดล
ครับ
เอาล่ะ 2,000 บาทสะสมไปแล้วจะสะสมต่อได้หรือไม่อยู่ที่คุณโอแล้ว10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หมู่พวก
คณะครับ
ถูกต้องครับ 4,000 บาทสะสมไป มาถึงคนต่อไปคุณต้นอ้อผู้ซึ่งส่งคุณกั้งวรกรตกลงไปและมีเงินอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ 5,000 บาทจะสะสมเพิ่มได้หรือไม่10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ครู่ครั้งคราว ถูกต้องครับขณะครับ 6,000 บาท คนต่อไปคุณเรียมเชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะชื่อนรัญญามีคำค่ะประกอบอาชีพคุณครู
เป็นคุณครูสอนวิชาอะไรครับสอนสังคมโอ้โหคุณใหม่บอกว่ามองปุ๊บรู้เลยเหรอ
รู้เลยว่าเป็นครู
เป็นคุณครูนะครับเป็นแบบอย่างของความเป็นครูเลยแบบนี้
ช่วยสอนการเข้าสังคม
ดิฉันเรียนมา สังคมดิฉันเรียนมาแต่เป็นสังคมรังเกียจ
คุณครูเรียมแล้วกันเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับอาการที่ย่นหรือยับจนเสียลูก ถูกต้องครับยู่ยี่ 8,000 บาทสะสมเข้ากองกลางแล้วมาถึงคนต่อไปคุณหมิวผู้ซึ่งบอกว่าไม่ชอบรอบนี้เลย เอาละสิถึงเวลาของคุณแล้ว
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่เนี่ย
รีบไหม
ไม่รีบ
ไม่รีบถามดูเฉยๆว่ารีบไหมอยู่ได้อยู่ได้
เอาละให้คุณผู้ชมเห็นหน้านานๆ
เอาละงั้นก็ตอบให้ถูกให้ได้นะครับตั้งสติให้ดี10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ถีบตัวพรวดขึ้นมา ถูกต้องครับทะลึ่ง 10,000 บาทสะสมไปแล้ว
ผ่าน Quick Round ไปแล้วครึ่งรอบตอบกันได้อย่างสบายๆเดี๋ยวมาดูครึ่งรอบหลังกันนะคะว่าจะตอบกันยิ้มยิ้มกรุ้มกริ่มเหมือนครึ่งแรกหรือไม่สักครู่ค่ะ
ฝั่งนี้5ท่านตอบถูกหมดเริ่มฝั่งนี้กันบ้างคุณใหม่สุคนธวา
เฮ้ยก็อาจจะตกเป็นคนแรกของฝั่งนี้ก็ได้นะคะ
สมพรปากค่ะ
ไม่ให้กำลังใจกันเลย
คุณก็อตจิทำไมไม่ให้กำลังใจเขาหน่อยล่ะ
เกลียดอะไรกันหรือเปล่าคะ
ต้องตอบให้ได้เงินจะได้เพิ่ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้อุทิศส่วนกุศลไปให้นะคะ
ช่วยกันสะสมเงินเข้ากองกลางกันก่อนตอนนี้
ได้ค่ะ
10,000 บาทไปแล้วจะเพิ่มได้หรือไม่อยู่ที่คุณใหม่สุคนธวา10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับรู้สึกเห็นใจในความเดือดร้อนของผู้อื่น
สงสารค่ะ
ถูกต้องครับสงสาร 12,000 บาท คนต่อไปคุณก็อตจิ
ดิฉันแล้วเหรอคะ
ครับรีบไหมคุณก็อตจิ
ไม่รีบค่ะ มีเวลาเลยถึงเที่ยงคืนก็ยังได้
อ๋อ
ค่ะ
สะสมไปเรื่อยๆได้
ได้ค่ะสะสมไปเรื่อยๆ
เอาล่ะงั้นมาดูฝีมือกับก็อตจิกันเลย10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับกล่าวซ้ำเติมให้เขาเสียหายหนักขึ้น
ทับถมค่ะ
ถูกต้องครับ 14,000 บาทครับ คนต่อไปคุณลูกตาลเชิญแนะนำตัวครับ
ชื่อธิดารัตน์โกศลจิตค่ะ ปัจจุบันเป็นล่ามประจำสนามบิน
ล่ามประจำสนามบินล่ามภาษาอะไรครับ
ภาษารัสเซียค่ะ
โอ้ my god
อ๋อไทยรัสเซียอย่างเงี้ยเหรอฮะไทยรัสเซียอังกฤษอย่างนี้ได้ด้วยโอ้โห
เก่งมากเคยแปลให้หมีข่าวพูดภาษาไทยไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเหรอคะ
ให้คนสิฮะ
เอาให้คนค่ะให้คน
ประจำที่อยู่ที่สนามบินไหนนะ
สุวรรณภูมิค่ะ
สุวรรณภูมิเลยเอาล่ะตื่นเต้นไหมตอนนี้
มากค่ะ
มากเลยนะ ทำใจดีๆไว้หายใจลึกๆตั้งสติให้ดี10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับไม่สดชื่นไม่ชื่นบาน ไม่สดชื่นไม่ชื่นบาน เร็วครับคุณลูกตาล นึกว่าตอบเร็วเร็วครับเร็วครับหมดเวลาครับ มีใครตอบได้ไหม
หนูตอบได้อับเฉา
ถูกต้องครับอับเฉาไงไม่สดชื่นไม่ชื่นบานก็อับเฉา
คุณลูกตาลไม่ช่วยกันเก็บเงินเลยอ่ะ
เป็นห่วงเรื่องความจะตกลงไปก่อนไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณลูกตาล
คิดไม่ออก
คิดรู้จักคำนี้ไหมเคยได้ยินไหม
อ๋อ
เคยได้ยินค่ะ
แต่นึกไม่ทันเลยใช่ไหม
นึกไม่ทัน
ตอบเป็นภาษารัสเซียก็ได้ค่ะ
อ๋อ
อุ้ยจริง
เอาถ้าอับเฉาภาษารัสเซียมีไหม ไม่สดชื่นอ่ะ
มันมี โปรค่ะ
ฮะ
โปรค่ะ
โอ
โปร้ค่ะ
เข้ากับคำที่เขาจะลงไปเลยนะคะ
ละ
โละค่ะ
เพราะ
ก็เลยไม่กล้าตอบเลยไม่กล้าตอบ
แหมคุณลูกตาลตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ผมว่าคุณยืนผิดที่แหละจริงๆแล้วถ้าคุณมายืนฝั่งเนี้ย
สมาธิแตก
แล้วส่งคุณหมิวมายืนตรงนี้อาจจะ
อยู่ตรงนั้นจะอับเฉานิดนึง
<laughs> เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ
เห็นคำแล้วรู้สึกว่าคำอะไรก็ไม่รู้ว่าไม่คุ้นเลยค่ะ แล้วก็พอบอกว่าเป็นอับเฉาก็แอบตกใจเพราะว่าขนาดเฉลยมาแล้วอับเฉาไม่รู้จักอ่ะก็คือเคยได้ยินแต่ว่าคิดไม่ถึงว่าเป็นอับเฉาอยู่ที่บ้านตอบได้แต่อยู่ที่นี่ตอบไม่ได้รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นด้วย
บอกคุณก๊อฟเลย
ค่ะ
ปกติยืนกันแน่นๆแบบนี้เวลาตกไปคนหนึ่งมันจะเป็นไม่รู้ว่ามันจะมีผลต่อเนื่องไปอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเคยเป็นอย่างนี้เลยนะ
เป็นในทางเทคนิคเหรอคะ
ไม่รู้ทำไมต้องระวังให้ดีคุณก๊อฟอันนี้เตือนไว้ก่อน นะเราตั้งสติให้ดี โอกาสเป็นของคุณก๊อฟแล้ว10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ใช้เป่าเวลาหมดการแข่งขันกีฬาถูกต้องครับนกหวีดครับ
นกหวีดค่ะ
16,000 บาท ถือว่าไม่มีผลกระทบ คุณก๊อฟยืนได้สบายๆ
ทำลายสถิติไปแล้วทำลายอาถรรพ์ไปละ
ผลกระทบอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่
อาจจะกระโดดข้ามไปตกอันนั้นก่อน
ใช่
คนสุดท้ายของควิกลาวรอบแรกคุณนิวหนวด
ครับ ครับผม
โอกาสเป็นของคุณแล้ว
ได้เลยครับ
ซ้อมเห็นบอกว่าเขียนข่าวไปด้วยซ้อมต่อไปด้วยมานานแล้ว
แน่นอนครับ
แสดงว่า
สบาย
รอบนี้สบายๆสำหรับนิวหนวด
แน่นอนครับผมแต่ไม่อยากพูดอะไรมากนะครับเพราะกลัวตก
ไม่ ทำใจดีๆไว้ครับหายใจลึกๆสำหรับคุณนิวครับ10
ครับผม
วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมีกำลังน้อยไม่แข็งแรง
อ่อนแอ
ถูกต้องครับอ่อนแอครับ 18,000 บาทตอนนี้สะสมไปแล้วควิกลาวรอบแรกผ่านไปจาก10นักสู้เหลือเพียง9ท่านดูซิว่าเริ่มเล่นรอบที่2จะหายไปกี่ท่านไปที่คุณโอนะครับตั้งสติให้ดีครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับของหวานใช้อมปั้นเป็นก้อนห่อกระดาษบิดหัวท้าย
ทอฟฟี่ครับ
ถูกต้องครับท็อฟฟี่ครับ 20,000 บาทสะสมไปแล้ว ถัดไปคุณโอครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สวยดีงาม
งดงามครับ
ถูกต้องครับงดงามครับ 22,000 บาทคนต่อไปคุณต้นอ้อ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับอุปกรณ์การเขียนถ้าเป็นแนวเพื่อขีดเส้นให้ตรง
ไม้บรรทัดค่ะ
ถูกต้องครับไม้บรรทัดครับ สะสมไว้แล้วครับตอนนี้ 24,000 บาทคนต่อไปคุณครูเรียมของเรานั่นเองเอาละครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับท่ามวยไทยท่าหนึ่งหมุนตัวตีศอกทางด้านหลัง
สอกกลับค่ะ
ถูกต้องครับศอกกลับนะครับ 26,000 บาท คุณหมิวครับ หัวเราะหัวเราะแบบนี้ท่าทางจะพร้อมมาก งั้นอย่ารอช้าตั้งสติให้ดี10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คุณหมิวครับ หัวเราะหัวเราะแบบนี้ท่าทางจะพร้อมมาก งั้นอย่ารอช้าตั้งสติให้ดี10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับการกระทำอาการที่แสดงออกมาทางกายถูกต้องครับกิริยา
กิริยาค่ะ
28,000 บาทไปแล้วมาถึงคุณใหม่สุคนธวา10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับตำแหน่งหน้าที่ลำดับความเป็นอยู่ในสังคม
ฐานะค่ะ
ถูกต้องครับฐานะ 30,000 บาท
โอ้ยเหี้ย
นี่แป๊บแป๊บ 30,000 บาทไปแล้วครับ
เฮ้ยอะไรคะอะไรพี่ไหมโอ้ย
ตื่นเต้นแทน
ตื่น
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แม่พร้อมติดติดติดอ่างเลยเอาล่ะ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับควบคุมดูแลสั่งการเฉียบขาด
สั่งการค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ว้าย
ควบคุมดูแลสั่งการเฉียบขาด
สงสาร
ไม่ใช่ครับ
เผด็จการสั่งงาน
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
วงวาน
ไม่ใช่ครับ
คำว่าอะไรอะ
มีใครตอบได้ก๊อฟ
บงการ
ถูกต้อง
บงการ
ก็อตจิ
ค่ะรีบกลับบ้านนะ
รีบไปปิดแก๊ส
นี่ไปปิดแก๊ส
รีบไปปิดแก๊ส
ตอบมาแต่ละอย่างสงสารวงวาน สั่งการไม่ใช่ปุ๊บร้องกรี๊ดเลย
มันเร็วแล้วมันงงนะคะ พี่ใหม่ไปด้วยกันไหม
ไม่ไปอ่ะ พี่เอคะนี่
ครับ
คุณก็จิเขาลงมากี่ครั้งแล้วคะทำไมดั้งเขาหักไปอย่างนั้นนะคะ
เผอิญเมื่อกี้ตอนซ้อมนะคะเอาหน้าไปฟาด
คิดว่าตกลงไปเราจะเจออะไร
จระเข้ปะคะ
ไม่ใช่
อะไรคะ
ฉลาม
หนูอยากตกลงไปเจองูมากกว่า
จะสั่งเสียอะไรไหมคะตอนนี้จะสั่งเสียอะไรไหม
แม่ซ่อนเงินไว้อยู่ในไหนะ ปกติเป็นคนที่แบบไม่เคยบงการใครเลยอะค่ะ
อ๋อ คำนี้เลยไม่คุ้นเคย
ค่ะพี่เอจะคุยกับหนูอีกนานไหม
เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ
จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ตื่นเต้นแกล้งตื่นเต้นไปอย่างนั้นแหละโอ้ตายละของแค่นี้หมูหมูอย่างที่บอกลืมปิดแก๊สไงรีบกลับบ้านโอ้ถ้าแก๊สนะปิดไปแล้วนะอยู่นานกว่านี้อีกนะ เฮ้ยมันตื่นเต้นอะ <laughs> แล้วมันงงตั้งแต่คำว่างดงามอะไรก็ไม่รู้งามงดอะไรก็คำเมื่อกี้ไม่ใช่สั่งการเนาะรายการเฉลยผิดเพราะเนี่ยฟ้องนะราชบัณฑิตยสถานนะฉันรู้จักนะจ๊ะ บ๊วยปิดแก๊สให้พี่ยัง
เอาล่ะยังสะสมอยู่ที่ 30,000 บาทคนต่อไปคุณก๊อฟครับ
พี่ก็คิดถึงเพื่อนละครับพี่ก็บอกว่าอยากลงไปแล้วอ๋อไม่หรอ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
ไม่ได้สนิทกันค่ะ
อ้าวเกลียดขึ้นมาอย่างนั้น
แล้วเหรอครับ
เอาแปลกนะเนี่ยมาตกใกล้ๆกันเนี่ยสองคนติดกันเลยอ่ะ
อย่าสิ
ไม่ค่ะไม่คิดถึงหรอคะอ๋อเปล่าไม่ได้เป็นเพื่อนกันค่ะ
คุณก๊อฟตอนนี้ต้องตั้งสติให้ดี นะฮะอย่าสะเทือนใจจากการจากไปของคุณก็อตจิ
ไม่สะเทือนใจค่ะค่อนข้างสะใจมากกว่า
อ๋อสะใจด้วย เอาล่ะตั้งสติให้ดี10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับไม่อยากจะให้ผู้อื่นรู้สึกลำบากเดือดร้อน
เกรงใจค่ะ
ถูกต้องครับเกรงใจครับ 32,000 บาทคนสุดท้ายของ Quick Round รอบที่2ก็คือคุณนิวหนวดครับ
ครับผมพี่เอครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมมากๆครับ
ทำมากแบบนี้10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับตกใจจนพูดไม่ออกแสดงอาการงงงัน
ตะลึง
ไม่ใช่ครับ ยังไม่ครบครับยังไม่ครบครับ ยังไม่ครบครับเร็วครับยังไม่ครบยังไม่ครบ
กระลึง เอาอึ้งไปเลยเอา
หมดเวลาครับ
เมื่อกี้ใช่แล้ว
ยังขาดไปอีกคำหนึ่ง
ตกตะลึง่
ใช
นี่ไง
ตกตะลึงครับ
สติไม่มีติดอยู่แยกลำสาลีอยู่แต่สติอะ คือ เราตะลึงไปแล้วไง
โหเสียดายอ่ะ
นี่เราก็ค่อยมาตก
อีกคำเดียวเอง
อ๋อ
ก็เลยเป็นตกตะลึง
ตอบให้ครบ
อะครับผมนั่นแหละครับ
ตกตะลึงถ้าวันนี้ดูผลงานการตกไปติดตามดูผลงานด้านอื่นที่ไหนดี
ครับผมตอนนี้นะครับผมฝากไว้เลยนะครับข่าวบันเทิงช่อง 7 สีนะครับผมมีให้ดูทั้งวันเลยนะครับผมตั้งแต่เช้านะครับสนามข่าวบันเทิงเที่ยงบันเทิงเส้นทางบันเทิง
อ่า อ่า อ่า
ยังไม่พอครับตอนนี้กับพี่หมิวเลยครับผมนี่ส่งสัญญาณอยู่ตรงนั้น
ครับ อ่า
ล้อมวงชมข่า
จัดกับพี่หมิว
อ่า
ล้อมวงชงข่าวครับเจาะประเด็นบันเทิงครับผมเป็นรายการสดสนุกสนุก
ว
วันไหนวันไหน
ทุกวันเลยครับจันทร์ถึงศุกร์
วันนี้ นิวหนวดอาจจะรีบไปจัดรายการสดต่อค่ะก็เลยต้องไปก่อน
ได้ข่าวว่าไม่รีบนะครับคนที่รีบคือคนนู้นครับ
อ๋อ
คนนู้นเลยครับ
ดิฉันยังอยู่
เขายังตอบได้ไงเขายังอยู่ต่อคุณรีบตอบไม่ได้ก่อนไง
ครับผมใช่ครับ ก็นั่นก็รีบไง
ตกตะลึง
ตกตะลึงอยู่
นั่นน่ะสิ
ครับผมเอ้าแล้วก็มีรายการนะครับ
รายการอะไร
สดสดบทไม่มีออนทีวีครับผมทุกคืนวันศุกร์ครับผมตอน 5 ทุ่มกว่า
แป๊บหนึ่งค่ะนี่ผลงานเยอะหรือถ่วงเวลาคะ
โอ้โห
ๆ
ผลงานเยอะผลงานเยอะ
ผลงานเยอะครับพี่กอล์ฟติดตามกันได้เลยนะครับคุณผู้ชม
เขาฝากทั้งช่องเลยนะฮะ
ทั้งช่องเลยครับ
แต่สดๆบทไม่มีติดตามได้คุณนิวหนวดแน่นอน
ใช่ครับ สดสดบทไม่มีครับผม อันนี้ก็บทไม่มีเหมือนกันครับ
คิดว่าตอนตกไปเราจะมีบทไหม
มีสิครับ เราจะพี่หมิวเป็นอะไรครับ
ส่งไงส่ง
ถึงเวลาส่งคุณนิวหนวดแล้ว นะฮะต้องกลับไปทำข่าวบันเทิงให้ช่อง 7 ถ้าพร้อมเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ
ไปเร็วมาก
คือก็ตามคำเลยครับ ตกแต่ว่านี่ไม่ตะลึงนะครับตกแต่ว่าเซ็งครับจริงๆเนี่ยเงินหมื่นมันเราจะคว้ามาได้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าอาการตอนนั้นคือ เราแบงค์ไปเลยครับคือจริงๆแล้วเราตอบผมว่าตะลึงไปแล้วแต่ว่า คำหน้ามันไม่ใช่ครับเราคิดไม่ออก ไฟเข้ามาก็เลย หรือว่าพี่หมิวทำของใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเห็นนางทำหน้าตาเลิกลักเลิกลักอยู่
ตกไปอีกหนึ่งท่านแล้วครับตอนนี้ผ่าน Quick Round ไป2รอบจาก10นักสู้เหลือเพียง7นักสู้อยู่บนเวทีเท่านั้นและแปลกเหลือเกินฝั่งนี้ล้วนๆเลย
นั่นน่ะสิคะ ใครจะไปก่อนกันมองหน้า
นะฮะ
เวิ้งว้างมาก
สิ
โอ้โหเมื่อกี้ยืนกันแน่นๆผ่านไป2รอบหายไปแล้วและเป็นเฉพาะฝั่งนี้ด้วยยังสะสมเงินอยู่ที่
จับมือไปด้วยกัน
32,000 บาทใครจะตกเป็นรายต่อไปต้องมาลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยวาสลีนข้าวโพดอบกรอบตาทวิสโกอาหารเช้าซีเรียล whole grain เนสเล่โกโก้ครันช์แบรนด์เจนยูและยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลครับ ท่านผู้ชมที่อยากมาเป็นนักสู้ในรายการของเราส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านมาที่บริษัท ZENSE Entertainment นะครับตามที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับกลับมาตามลุ้นตามเชียร์7นักสู้ที่เหลือในรอบ Quick Round ได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงพฤหัสเวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง 7 สีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ